สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันศุกร์ 30 พฤษภาคม 2025 วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 6 ในวันศุกร์ในสัปดาห์ที่ 6 เทศกาลปัสกานะครับวันนี้เอาบทอ่านจากบทความเรื่องนักบุญยอห์นโดยนักบุญออกุสตินนักปราชญ์พระศาสนจักรพระสังฆราชนะครับก็ชีวิต2แบบเขียนไว้ชีวิต2แบบดูซิว่ายังไงบ้างนะครับท่านก็บอกว่าพระวาจาของพระคริสต์เจ้าที่ตรัสว่าเราปรารถนาให้เขาอยู่จนกว่าเราจะมาอย่าเข้าใจว่ายอห์นจะอยู่บนแผ่นดินนี้จนพระคริสต์เจ้าจะกลับมาแต่ว่าต้องคอยเพราะไม่ใช่เวลานี้แต่เฉพาะเมื่อพระคริสต์เจ้ากลับมาเท่านั้นชีวิตที่พระองค์ตรัสเป็นนัยยะไว้นั้นจึงจะสำเร็จครบบริบูรณ์อันหนึ่งพระคริสต์เจ้าตรัสกับเปโตรว่าหน้าที่ของท่านคือตามเรามาเพราะชีวิตที่เปโตรเป็นรูปแบบนั้นจะบรรลุถึงจุดหมายได้ก็ด้วยกิจการในเวลานี้เท่านั้น กระนั้นก็ดีเราไม่ควรรีบแยกอัครสาวกผู้ยิ่งใหญ่สององค์นี้ ทั้งสองเจริญชีวิตที่เปโตรเป็นรูปแบบทั้งสองก็บรรลุถึงชีวิตที่ยอห์นเป็นรูปแบบรูปแบบก็คือองค์หนึ่งติดตามองค์หนึ่งคงอยู่ แต่เจริญชีวิตด้วยความเชื่อทั้งสองต้องรับความทุกข์ในชีวิตนี้และทั้งสองปรารถนารับความชื่นชมยินดีและความสุขในชีวิตหน้า เรื่องนี้ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับอัครสาวกทั้งสองเท่านั้นแต่เกี่ยวข้อง กับพระศาสนจักรทั้งครบ เจ้าสาวของพระคริสต์เจ้าที่สักวันหนึ่งจะพ้นจากความทุกข์ยากของชีวิตนี้และรับความสุขในชีวิตหน้าตลอดกาลนักบุญเปโตรและนักบุญยอห์นเป็นรูปแบบของชีวิตสองแบบนี้ตามลำดับเพราะนั้นก็ดีท่านทั้งสองเจริญชีวิตด้วยความเชื่อในปัจจุบันนี้ ผ่านจากชีวิตนี้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร ทั้งสองมีความสุข เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าส่วนบรรดานักบุญที่เป็นหนึ่งเดียวโดยแยกไม่ได้จากพระวรกายของพระคริสต์เจ้า เพื่อนำเขาเหล่านั้นให้ผ่านพายุของชีวิตนี้เปโตรหัวหน้าข้าสาวกได้รับกุญแจพระอาณาจักรสวรรค์ พร้อมกับอำนาจจะอภัยบาปจะอภัยหรือไม่อภัยบาปและเพราะเห็นแก่นักบุญเช่นเดียวกันเพื่อยังถึงความสุขสงบของชีวิตที่ซ่อนเร้นเท่านั้นนักบุญยอห์นได้วางศีรษะบนพระอุระของพระคริสต์เจ้าเพราะมิใช่นักบุญเปโตรเท่านั้นแต่พระศาสนจักรทั้งหมดมีอำนาจอภัยหรือไม่อภัยบาปแต่สำหรับคำสอนอันสูงส่งของนักบุญยอห์นเกี่ยวกับพระวจนะซึ่งตั้งแต่แรกเริ่มทรงเป็นพระเจ้าพร้อมกับพระเจ้าและทุกสิ่งที่ท่านนักบุญสอนเกี่ยวกับพระเทวภาพของพระคริสต์เจ้าพระเอกภาพและพระเอกภาพของพระเป็นเจ้า ทุกสิ่งนี้จนกว่าพระคริสต์เจ้าจะเสด็จมาก็เป็นเหมือนเงาอันเลือนลางในกระจกแต่สักวันหนึ่งเราจะเห็นพระองค์หน้าต่อหน้าในอาณาจักรสวรรค์มิใช่แต่นักบุญยอห์นเท่านั้นที่ดื่มด่ำในคำสอนนี้ที่มาจากพระอุระของพระคริสต์เจ้าจากธารน้ำทุกคนที่เป็นของพระเจ้าต้องดื่มในคำสั่งสอนนี้ด้วย ตามความสามารถของแต่ละคนด้วยเหตุนี้พระเป็นเจ้าจึงได้แพร่พระวรสารของนักบุญยอห์นไปทั่วโลกครับก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับนักบุญบทอ่านจากบทความเรื่องนักบุญยอห์นโดยนักบุญออกุสตินก็ท่านได้เปรียบเทียบนักบุญเปโตร กับนักบุญยอห์นนะครับสาวกผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสององค์นะชีวิตของทั้งสองท่านก็มีความแตกต่างกันนะเปโตรเป็นหัวหน้าข้าสาวกเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนเข้มแข็งซื่อสัตย์และก็เป็นคนที่พูดจริงทำจริงแล้วก็หลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์แล้วแล้วเปโตรได้รับพระพรได้รับการทดลองผ่านการทดลองอะไรมากมายแล้วท่านก็เข้มแข็งแล้วก็เป็นผู้นำพระศาสนจักรแล้วพระองค์ก็มอบกุญแจ ให้กับสัญลักษณ์เครื่องหมายเนี่ยมอบกุญแจ เรียกกุญแจสวรรค์เพราะฉะนั้นรูปของนักบุญเปโตรจึงเห็นว่ามือหนึ่งของท่านมือขวา มือซ้ายมันก็ท่านก็จะถือกุญแจสองดอกมาสองดอกกุญแจนั้นถือไว้คือกุญแจประตูสวรรค์นั่นแหละเขาเรียกเขาเชื่ออย่างนั้นส่วนนักบุญยอห์นนั้นก็อยู่ใกล้ชิด ติดตามพระเยซูเจ้าพระองค์ไปไหนนักบุญยอห์นก็คอยดูแลคอยเอาใจใส่และก็คอยฟังเพราะฉะนั้น เป็นเสมือนเลขาส่วนตัวของพระเยซูเจ้าก็ว่าได้นักบุญยอห์นเนี่ยแล้วท่านก็มีความเชื่อมั่นในองค์พระเยซูเจ้า ดำเนินชีวิตด้วยความวางใจทั้งสองคนก็ นักบุญเปโตรและนักบุญยอห์นนั้นก็มีบทบาทหน้าที่ที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าเป็นหนึ่งเดียวกันในความเชื่อสำคัญคือเน้นในความเชื่อในพระเยซูเจ้าแล้วจากความเชื่อนั่นเองก็ได้ประกาศได้ยืนยันเปโตรได้ประกาศได้ยืนยัน กับประชาชนอะไรทั่วไปแต่ยอห์นนั้นก็อยู่กับพระเยซูเจ้า รับใช้แล้วก็ฟังว่าพระองค์นั้นสอนอะไรพูดอะไรแล้วท่านก็ได้บรรยายไว้ในหนังสือพระวรสารได้ อธิบายได้ลึกซึ้งเพราะนั้นพระวรสารของนักบุญยอห์นเนี่ยจึงเป็นพระวรสารที่พูดถึงพระเยซูเจ้าไว้ในรูปแบบในรูปลักษณ์ของ ความรักที่พระเป็นเจ้ามีต่อ มนุษย์นะครับท่านก็พูดไว้ชัดเจนแล้วก็เป็นท่านเองที่ อัครสาวกคนเดียวที่อยู่เชิงกางเขนตอนที่พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์ใช่ไหมแล้วก็อยู่กับแน่นอนมีพระแม่มารีมี มารีแล้วก็มีนักบุญยอห์นอยู่ตรงนั้นใช่ไหมส่วนคนอื่นนั้นก็ กระจัดกระจายหนีไปหมดแล้วนะครับหนีไปหมดแล้วก็ไปหลังไปรวมกันแล้วก็เมื่อพระองค์ประจักษ์มาเมื่อพระองค์กลับเป็นขึ้นมาก็มอบอำนาจให้เขาได้ออกไปเทศไปสอนและเขาก็ต้องไปทำหน้าที่ของเขาไปเทศไปสอนตามที่ต่างๆแล้วทั้งหมดก็ถูกทรมานแล้วก็ตายเหมือนพระเยซูเจ้าเป็นมรณสักขีทุกคนเลยยกเว้นนักบุญยอห์นที่ เป็นศิษย์ติดตามแล้วก็เป็นผู้ที่รู้ลึกซึ้งสิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนท่านก็ถ่ายทอดออกมาเป็นพระวรสารซึ่งก็น่าอ่านน่าฟังและเราก็จะรู้จักพระเยซูเจ้ามั่นใจในพระองค์ยิ่งดียิ่งมากขึ้นนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด